รู้สึกดีใจครับที่มีชื่อกลับมาติดในรอบนี้ครับ ก็แน่นอนครับอยากจะทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดครับ ก็สำหรับตัวผมครับความกดดันมันมีอยู่แล้วครับมัน ก็รู้สึกติดมาครั้งนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ ก็มีความมั่นใจเยอะเลยครับ ที่ ยิงได้ด้วยแล้วก็แอสซิสต์ได้ด้วยครับ ก็ มีกองหน้าตัวเดียวนะครับก็ เราก็ต้องทำงานให้หนักขึ้นกว่าเดิมครับต้องช่วยกันให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ก็ฝากแฟนบอลให้เข้ามากำลังใจแล้วก็ ส่งเสียงเชียร์กัน ให้เยอะๆครับ